الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ วันนี้เรายังคงอยู่ในเรื่องของการงานที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมห้ามไม่ให้พวกเราปฏิบัตินะครับ และการงานในวันนี้นั้นนั่นก็คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ห้ามพวกเราเวลาที่ เราได้รับกับความสูญเสีย มีคนตายนะครับท่านรอซูลห้ามไม่ให้พวกเรานั้นส่งเสียงร้องไห้ นะครับเสียงดังกรีดร้องนะครับหรือว่าตีอกทุบหัวตัวเองตบหน้าตัวเองนะครับหรือว่าฉีกเสื้อผ้าตัวเองเวลาที่เกิดความสูญเสียนะครับเพราะว่ามีหะดีษที่ในงานจากท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดินรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับท่านได้เล่าว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าไลซะมินนามันดอรบัลคุดูดนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าเขาไม่ใช่พวกของเรา แปลว่าอะไรพี่น้องแปลว่าไม่ใช่คนที่มีอีมานที่สมควรที่จะได้รับกับรางวัลตอบแทน นะครับแปลว่าไม่ใช่คนที่มีอีมานที่สมบูรณ์ที่จะได้รับรางวัลตอบแทนโดยปราศจากการลงโทษนะครับเขาไม่ใช่พวกของเราใครพี่น้องมันดอรบัลคุดูดคนที่ตบหน้าตัวเองทำร้ายตัวเองเวลาที่สูญเสียเวลาที่ได้รับความสูญเสียนะครับจะทุบจะทุบตัวเองจะตีตัวเองนะครับวะชักกัลจูยูบฉีกเสื้อผ้า โกรธโมโห สูญเสียใช่ไหมมีคนตายหรือได้รับความสูญเสียขาดทุนอะไรก็ตามโมโหฉีกเสื้อผ้าตัวเองวะดะอาบิดะอวันญาฮิลียะห์หรือเขากล่าวถ้อยคำที่เป็นถ้อยคำที่คนในยุคสมัยญาฮิลียะห์เขากระทำกันเช่นอะไรพี่น้องเช่นการกรีดร้องใช่ไหมครับการร้องไห้เสียงดังเวลาที่มีคนตายหรือแม้แต่ สาปแช่งตัวเองนะครับนั่นเป็นสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ห้ามปรามพวกเรานะครับหะดีษบทที่สองพี่น้องจากท่านนบีมาลิกอัลอาชารีรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับท่านได้เล่าบอกว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอันนาอิฮะตุอิซาลัมตะตุบกับละเมาติฮาท่านรอซูลบอกว่าคนที่ชอบกรีดร้องนะครับร้องเสียงดังเวลาที่มีคนตายเนี่ยหากว่าเขากระทำสิ่งนั้นแล้วปรากฏว่าก่อนที่จะตายเนี่ยไม่ได้กลับเนื้อกลับตัวแปลว่าความผิดนั้นยังติดตัวอยู่นะครับท่านรอซูลบอกตุกอมุเยามันกิยามะห์ในวันกิยามะห์เมื่อเขาฟื้นคืนชีพขึ้นมาในวันกิยามะห์วะอะลัยฮาซิรบาลุนมินกะติรอนวะดิรอุนมินจารับอัลลอฮฺตะอาลาจะให้ที่ผิวหนังเนี่ยมีตุ่มขึ้น เป็นตุ่มขึ้นตามผิวหนังซึ่งเวลาตุ่มนี่ขึ้นแล้วเนี่ยมันจะทำให้เขาคัน คันมากๆพอเกิดอาการคันมากๆแล้วอัลเลาะห์ตะอาลาจะให้คนแบบเนี้ยสวมใส่อาภรณ์ในวันกิยามะห์แต่เสื้อผ้าที่เขาได้สวมใส่ในวันกิยามะห์นั้นเป็นเสื้อผ้าที่ทำมาจากไม้ชนิดหนึ่ง ซึ่งไม้ชนิดเนี้ยมีคุณสมบัติพิเศษในการที่ว่าสามารถที่จะติดไฟได้ง่าย แปลว่าเสื้อผ้าที่เขาสวมใส่เนี่ยเมื่อโดนเข้ากับไฟนรกเนี่ยมันติดไฟได้ง่ายเหลือเกินแล้วเวลาที่เขาถูกแผดเผาด้วยกับไฟแล้วเนี่ยมันจะทำให้เขาหายจากอาการคันที่เขาเป็นและนั่นเป็นบทลงโทษต่อพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายนะครับหะดีษบทที่สามจากท่านนบีมูซารอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าว่า ได้กล่าวว่าอานะบะรีอุมมิมมันบะริอะมินฮุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีมูซาบอกว่าฉันเนี่ย บริสุทธิ์ ฉันเนี่ยบริสุทธิ์จากคนที่ท่านรอซูลแสดงความบริสุทธิ์จากพวกเขาเพราะว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยบะริอะมินัสซอลิกะติวัลฮาลิกะติวัชชากะติเพราะว่าท่านรอซูลเนี่ยท่านรอซูลเนี่ยบริสุทธิ์แปลว่าท่านรอซูลเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับคนดังต่อไปนี้คือใครพี่น้องหนึ่งอัสซอลิกอคือคนที่ตะโกนแหกปากร้องเสียงดังเวลาที่มีคนตายใช่ไหมครับสองอัลฮาลิกอคือคนที่โกนศีรษะเวลาที่มีคนตายหรือได้รับกับภัยพิบัติแล้วนะโกนหัวเลยนะครับสามอัชชากอคนที่ชอบฉีกเสื้อผ้าตัวเองเวลาที่ได้รับกับภัยพิบัติหรือมีคนตายนั่นเองฉะนั้นท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นบอกว่าฉันบริสุทธิ์จากการกระทำของคนเหล่านั้นพอฉันได้ห้ามพวกเขาจากการกระทำต่างๆเหล่านั้นแล้วฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับหะดีษทั้งสามบทนะครับเป็นหะดีษที่ยืนยันและบอกให้พวกเรารู้ว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกให้รู้ว่าทั้งการกรีดร้องการร้องห่มร้องไห้เสียงดังเวลาที่มีคนตายการฉีกเสื้อผ้าการตีอกทุบหัวตบหน้าตัวเองนั้นเป็นการงานของคนที่ยุคสมัยญาฮิลียะห์และเป็นสิ่งที่อิสลามได้ห้ามและอิสลามนั้นเป็นศาสนาที่บริสุทธิ์จากการกระทำต่างๆเหล่านั้นเพราะการกระทำต่างๆเหล่านั้นเป็นการกระทำหรือเป็นกิริกิริยาที่แสดงออกมาอันเนื่องมาจากว่าไม่พอใจในการกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่พอใจในการทดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะมีคนตายไม่ว่าจะไม่ได้รับกับภัยพิบัติต่างๆพอเกิดสิ่งต่างๆเหล่านั้นแล้วเนี่ยหน้าที่ของเราคืออดทนไม่ใช่ตีโพยตีพายตีอกทุบหัวตัวเองพังทำลายข้าวของร้องห่มร้องไห้เสียงดังนั่นแปลว่าไม่ยอมรับกับการทดสอบของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉะนั้นอิสลามจึงบริสุทธิ์จากสิ่งต่างๆเหล่านี้ใช่ไหมครับฉะนั้นตรงนี้สอนอะไรให้พวกเรารู้พี่น้อง ในสังคมมุสลิมเราเนี่ยมีคนกลุ่มหนึ่ง ใช่ไหมเวลาที่ถึงวันที่เขาจะรำลึกถึงความตาย พูดง่ายๆคือพวกรอฟิฎอเนี่ย พวกชีอะห์เนี่ยพอถึงวันอาชูรอเนี่ยสิบมุฮัรรอมเนี่ยพอเขาจะนึกถึงวันที่ท่านอาลีรอฎิยัลลอฮุอันฮุตายใช่ไหมถูกสังหารตายแต่ปรากฏว่าสิ่งที่พวกเขาทำเขาทำอะไรพี่น้อง เขารวมกันในมัสยิด ทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเขาจะมานั่งอ่านบท ของเขาเนี่ยแล้วก็จะร้องไห้ฮู ฮูฮูทั้งผู้ชายและผู้หญิงในมัสยิดดังลั่นเลย ใช่ไหมนี่แหละคือการกระทำที่อิสลามห้าม มีหนำซ้ำยังทุบตัวเอง ทำร้ายตัวเองด้วยกับมีดด้วยกับไม้อะไรก็ตามทั้งศีรษะทั้งหลังทั้งตัวของเขานะ ใช่ไหมครับฉะนั้นสิ่งนี้ไม่ใช่แนวทางของอิสลาม พระซูลบอกแล้วว่าไลซามินนาไม่ใช่พวกของเราเลยคนที่ทำแบบนี้ฉะนั้นสิ่งที่พวกเขาทำพี่น้องให้รู้ไว้อย่างหนึ่งว่านั่นไม่ใช่หลักการของศาสนาอิสลามแต่อย่างใด ประการที่สองเวลาที่มีคนตายหรือเวลาที่ได้รับภัยพิบัติบททดสอบแล้วมีคนร้องไห้ดังๆพี่น้องว่าคนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยเราเป็นหนึ่งในคนที่ได้รับผลจากภัยพิบัตินั้นน่ะเราจะรู้สึกอะไรพี่น้อง ใจเราเนี่ยแทนที่จะนึกว่าอัลลอฮฺตะอาลาทดสอบเราใช่ไหมนี่เป็นบททดสอบนะเดี๋ยวอัลลอฮฺตะอาลาจะทดแทนในสิ่งที่ดีให้กับเรานะอย่างนั้นอย่างนี้พอได้ยินเสียงเหล่านั้นแล้วเนี่ยใจเนี่ยเหี่ยวเลยใช่ไหมมีหนำซ้ำแทนที่จะอดทนเนี่ยกลายไปว่าหมดกำลังหมดกำลังใจเพราะใครเพราะคนที่แหกปากเสียงดังนั่นแหละร้องห่มร้องไห้นั่นแหละใช่ไหมครับโดยเหตุนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงห้ามเรามีหนำซ้ำหากว่าเขาได้รับภัยพิบัติแล้วพูดจาในสิ่งที่มันเกินเลยขอบเขตโอ้ด่าสาปแช่งนู่นนี่ไม่รู้คำต่อคำต่อมีอะไรหลุดออกมาหมดเลยใช่ไหมครับมันจึงเป็นการทำร้ายจิตใจของคนที่ได้รับภัยพิบัติตรงนั้นฉะนั้นท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจึงบอกให้รู้ถึงบทลงโทษที่เลวร้ายเพราะเขาไม่ได้ทำร้ายตัวเองอย่างเดียวนะแต่ทำร้ายคนอื่นที่ได้รับ ผลจากสิ่งที่เขากระทำและสิ่งที่เขาพูดหรือสิ่งที่เขาแสดงออกมาโดยเหตุนี้บทลงโทษที่อัลเลาะห์ตะอาลาเตรียมไว้สำหรับคนเหล่านั้นหากว่าเขาไม่กลับเนื้อกลับตัวก่อนตายเนี่ยวันกิยามะห์เนี่ยจะไม่รอดจากการลงโทษที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงสัญญาเอาไว้ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทั้งหลายครับนี่เป็นการงานที่อันตรายและเป็นการงานที่เลวร้ายที่พวกเราทุกคนจะต้องระวังและจะต้องเตือนคนในสังคมเราให้ออกห่างจากการกระทำเหล่านี้เพราะสิ่งนี้พี่น้องจะทำให้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโกรธกริ้วพวกเราฉะนั้นขออัลเลาะห์ตะอาลานั้นทรงปกป้องพวกเราและคุ้มครองพวกเราให้พ้นจากการกระทำที่จะทำให้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโกรธกริ้วและไม่พอใจและจะเป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เรานั้นได้รับกับการลงโทษของพระองค์ทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม